สวัสดีครับเพื่อนๆ สุคนมื้อนี้ผม นะครับสิพามาเบิ่งครับ ด้วง มะพร้าวนะครับที่ว่าอาทิตย์ที่แล้ว นะครับ ผมได้ เฮ็ดคลิปนะครับขุนด้วงมะพร้าว ครับให้มันใหญ่ นะครับเฮ็ดแบบใดนะครับมื้อนี้ครบ นะครับมื้อนี้ครบแล้วนะครับ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิพามาอัปเดตนะครับว่า เออด้วงมะพร้าว นะครับขุนไป นะครับหนึ่งอาทิตย์ โตสิอ้วนสิใหญ่ปานใด นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ นี่คือนะครับ ด้วง มะพร้าวนะครับที่ว่า นะครับทำการ ขุนให้ตัวโตๆนะครับ นี่ครับผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ นะครับวันนี้ผมใส่กินแตงโมเอาเปลือก ครับเปลือกเขากินนะครับอันนี้ก็เป็น น้ำ มะพร้าวนะครับ ที่ว่าผสมใส่ลงไปนะครับ เมืองเขาก็ มีการกัด มีการแทะ ครับเดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งใกล้ๆแล้วก็ เดี๋ยวผมสิคัด ปลาด้วงกะละมังนี่มันโตเป็นยังไงไปไหนครับ ไปติดตามกันเลยครับ ครับมาลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งใกล้นะครับว่า นะครับด้วงมะพร้าวครับ มันเป็นยังไงมันโตใหญ่อยู่ เดี๋ยว เปลือกข้างหน้าออกก่อนครับ เดี๋ยวจกให้เบิ่งใต้ๆนะครับ ปึ๊บ อืมครับ เอา นี่ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ด้วงมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนพอดีนะครับ หนึ่งเดือนก็สามารถนำไป กินไปรับประทานได้เลยครับนี่ ด้วงมะพร้าวขุนนะครับขุนให้มันโตใหญ่นะครับ เวลาเราเลี้ยงนะครับได้ สามสัปดาห์หรือสามอาทิตย์นะครับ สิเข้าอาทิตย์ที่สี่เราก็ มาเฮ็ดการขุนนะครับ ในอาทิตย์ที่สามนะครับ พอครบ สี่อาทิตย์หรือหนึ่งเดือนนะครับโตเขาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมสิคัดออกให้หมดเลยครับ เพราะมันได้อายุมันแล้วครับ ครบหนึ่งเดือนแล้ว ต้อง นี่ครับด้วงมะพร้าวนะครับ ขุนไว้นะครับ ให้ตัวใหญ่ๆตัวโตๆนะครับ เดี๋ยวที่เหลือผมสิคัดออกมาให้หมดนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามันได้หลายปานใดตัวใหญ่ปานใดนะครับ ครับผม อ่าเสร็จแล้วครับ ด้วงที่ขุนไว้นะครับหนึ่งกะละมัง ก็สิประมาณนี้นะครับ ครับ ตัวอ้วนนะครับกำลังเป็นตารับทานเลยครับผม เดี๋ยวผมจะ จับใส่ถุงแล้วก็ชั่งให้เบิ่งครับว่า มันฮอดหนึ่งกิโลหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวเบิ่งกันเลยครับ ครับด้วงได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งนะครับว่ามันได้ นับหนึ่งกิโลหรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งกันเลยนะครับ ปึ๊บ เก้าขีดนะครับ เก้าขีดเก้าขีด ประมาณเก้าขีดครับ ครับด้วงนะครับ เมื่ออายุครบ นะครับหนึ่งเดือนนะครับหรือสี่สัปดาห์ นะครับถ้าเราบ่ นะครับเราไปเป็นอาหาร นะครับเราก็ ต้องเบิ่งพ่อแม่พันธุ์เรานะครับว่ามีเพียงพอบ่ นะครับถ้าพ่อแม่พันธุ์เรามีบ่เพียงพอนะครับเราสามารถ นะครับนำด้วงนะครับที่เราเลี้ยงครบ อายุหนึ่งเดือนนะครับ มานะครับ เข้าฟักเพื่อสิเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้คือด้วงนะครับที่เข้าฟักแล้วนะครับ อันนี้คือด้วงที่เข้าฟักแล้วนะครับ ครับเพื่อจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ ครับในการ เพิ่มผลผลิตให้เรา ต่อไปนะครับถ้าเรามีพ่อแม่พันธุ์เราก็บ่จำเป็นต้องซื้อพ่อแม่พันธุ์เพิ่มนะครับ วิธีการนะครับคือ นะครับ ขี้มะพร้าวหรือขุยมะพร้าวนะครับที่เราคัดด้วงมาเมื่อกี้นะครับ เอา ด้วงลงไปนะครับให้เขา ครับเราเสร็จพ่อแม่พันธุ์เราก็เอาด้วงนะครับลง นะครับ ไว้ในกะละมังต่ออีกนะครับหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อจะให้เขาเข้าฟักนะครับ ครับบ่จำเป็นว่าเราต้องขายหมดหรือเอาไปกินหมดนะครับเราก็ต้อง นะครับ เอาด้วงไปเข้าฟักนะครับเพื่อสิเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์นะครับ ในการนะครับ ผลิตหรือการ ขยายด้วงของเรา ต่อไปนะครับ อันนี้คือ ซุ้มที่ นะครับเลี้ยงอยู่นะครับ ครับถ้าเราบ่มีพ่อแม่พันธุ์นะครับเราก็บ่สามารถสิขยายเพิ่มได้นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ ด้วงที่เราได้นะครับอายุครบหนึ่งเดือนเราก็ นะครับ สามารถ นะครับ เอามาเข้าฟัก เพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ ครับเพื่อนๆท่านใด นะครับ อยากเลี้ยงหรือสนใจอยากเลี้ยงก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวสิอธิบายขั้นตอน ครับ ขั้นตอนและวิธีการก็มีอยู่ใน ในช่องของผมนะครับ สามารถติดตามได้นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามครับผมขอบคุณครับ